ค่ะมื้อนี้มาตามแนวทางพ่อสุพจน์เพิ่นฝันดีแล้วงวดที่ผ่านมาเพิ่นฝันว่า เลขมันสิมาคล้องเก่า มันก็มาคล้องเก่าอีหลี งวดนี้ภูมิเจ้าที่บอกเพิ่นว่าให้ฝันเอา ความฝันพ่อพจน์จะเป็นแบบใดไปติดตามกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับพ่อสุพจน์คร
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ับ
ว่ากันอีกแล้วเฮาบัดนี้
พอกันอีกแล้ว
เห็นไหมไกลๆก็
เพราะว่าโอ้ย FC ว่าดาเดี๋ยวโอ้ยดาเนี่ยพอมิตรบอกมาหา
บ่ได้ดอกไม่แต่ว่าตามพ่อสุพจน์ได้หน่อย
อืมเขาจะว่าข้องเก่าข้องเก่าข้องเก่าคือพอวาลีเนาะ
แม่น มันก็วางสั่นเนาะนั่งถึงสามตัวพุ่น้เนาะ
โอ ยขอโทษหลายเด้อพี่น้อง FC เนาะหมอเลยข้องเก่าบ่เอาสองบ่เอาสามตัวมากระตัดเอาสี่หกก็เสือ
เออ
ให้มันเอาสามตัวมากกันเลยทั้งหมดทั้งราง
แม่น
สองสี่หกเนาะมันน่ะมันออกเนาะ
แม่น
ข้องเก่าจริงๆให้เอาตัวสามตัวนำ
สองสี่สองหกก็เหมือนเนาะ
หมอรวย ครับหมอรวยไปตัดให้เอาตัวไถ่มาซื้อ
มันมาหมดเลยเนาะแม่น
แม่น
อืม
สอง
สามตัวเลย
เนี่ย
นี่สามตัวก็ห้าสองสามมันออกสามสองสี่
เออ
เพิ่นเอาให้แต่อันอีหยังก็สี่หกตินี่นะเห็นสี่หกเป็น
เออ นี่อันนี้ฟันแรกนะพี่น้องโอ้ยเนาะ
แม่น
หก
เสียดายอยู่อืม
วันแรกมันเข้าอีหยังก็
โอ้ยมันขามอีหลีตัวนั้นของมันมันออก มันขามสองสี่ <laughs> เลขเขาไปขามเนี่ยพอ
เออ
ไอ้ขามมันออกเลยอืม
เห็นว่านั่นมันขามหมดเห็นว่า
แต่มันขามตัวนึงมันจะออกทันทีเลย มันมีหาสองสองสามว่ากันซับสองสาม
แม่น
ซับสองหาสองสามเนาะสองสี่มันเสีย
สองสี่บ่มี
สังเกตรถพี่น้อง
สองหาก็เอาสองสามก็เอา
ให้ให้ขามตัวตัวนึงมันออกรถเลี่ยงปักเปลี่ยน
ผมก็ไล่เบิ่งก็อย่างนี้ล่ะอันหยังก็ว่าศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดนี่ล่ะศูนย์หกมาซ้ำนะ
อืมเงียบเงียบครับ
เอาคือคนจริงลูกน้องมันว่ามันมานั่งฟังบ่นี่
นั่นมาแล้ว ถ้าเดี๋ยวบอกอย่างนี้เนาะพ่อเนาะ
เออ
ถ้าเดี๋ยวบอกเรียกเป็นเลขเป็นเบอร์ได้แล้วขึ้นเลยไหมผมขี้ลูกแล้วนะครับ
มาบอกโลด
อืม
บอกเจ้าว่าวาสนาไปมันอีกวันนี้
เอาไว้พออันก็เกินอย่างหนึ่งเนาะคืองวดก้อนนี่พอฝันแรกๆเลยเนาะก็พอก็ฝันว่าอันเห็นพระ
แม่น
พระอายุประมาณประมาณห้าสิบหกสิบเนาะห้าสิบกว่า
พระหาสิบนี่ละ
มาบอกว่าหาก้อนยังแต่พอเที่ยวเนาะ
หาสองสาม
เออหาสองสาม
เออ ก็เลยเอาเป็นเขาเบาดูเพิ่นว่าคอยไดีจ้างรถหาคันมาแล้วสองคันถ่ายอีกสามคัน
อืม
อ่าตีหาต้องตามเลยมัน
อืม
แม่นฮะเฮาที่หาสองสาม
เอาที่หาสองสาม เรียกมันมาออก
เพิ่นว่าไปข้องเก่าเพิ่นก็วางสิ
เออ
อืม
เราไปคนตายไปข้องเก่าวางสิแหม
เออ อันแรกนี่เป็นชุดหาสองสามก่อน
แม่น
แล้วแต่บัดพอแล้วแล้วบอกมันสิมาข้องเก่าแล้วเพิ่นบอกไทยๆเด้
แม่น
ในในคลิปหาสองสามนี่เพิ่นเพิ่นบอกไทยความเด้
ออกแล้วค่อยฝันวางไหนเพิ่นมาฝันว่า
เออ
กูเสียงหัวสร้างไว้หัวนึงมึงก็ว่าสามหัวอยู่ติเพิ่นว่า
เออ
มันออกข้างสิกินทั้งข้างบ่
เออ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 
กูเสียงไว้หัวนึงมึงก็ว่าสามหัวอยู่ติซั่น
โอ้พอแล้วเห็นสอง
ก็เห็นทั้งข้างกับหัวมันบ่
เออเออแล้วเป็นสาม
บ่เห็นสาม
ทางตีว่าสามก็
เฮาก็ตีสามว่าคันสร้างหัวออกข้างมันต้องมีสามหัวมันบ่
เออเออ
มันว่ากูเห็นสองหัวมึงเห็นสามหัวอยู่ติเพิ่นว่า
โอ
โอ้
แสดงว่า
โอ้ยคนจริงลูก
โอ้ยคนชื่อลูก
น่ะ
บางคนก็สิว่าสร้างสร้างเก้าก็ได้
แต่คนคิง
น้ำซีก็ได้
เออ
สร้างของสัตว์ที่เท่าเนาะ
เออเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งแล้วแหม
สร้างสัตว์ที่เท่า หัวมันมีสอง
เออ กูเสียงหัวไว้สองกูเสียงหัวไว้มึงเห็นสามหัวเพิ่นว่า
โอ้ปวดคน
สองสี่ติ
เราก็จนตื่นเสด็จขึ้นเนาะ
ขี้ลูก เออคนขี้ลูกคุณ
โอ้ยคนจริงลุกมาว่าเนี่ยก็ได้
มันก็สองสี่
คนคนคน
มันพากันคนคิงลูก
อุ้ย
เพิ่นสิด่าเด้เนาะ
โอ้ย
สัวหลายเดือน
คนที่วางสองกูเห็นสองอยู่มาว่าสามอยู่
เพิ่นให้ยืนแอบข้างเนาะ
เออ
โอ้ยว่าวันนี้ให้บายเบิ่งแหน่บ่ล่ะสิเอิ้นเอาสร้างเปียกหัวหนึงมันดอกหูหัวหนึงมันยางมาอั่นบ่บ่บายแต่ไหนมันยังว่าย่ำอีกกูเห็นสองหัวมันเห็นเป็นสามหัวเพิ่นว่า
เพิ่นมาบอกผมเลยเหรอวะ
เรียกว่ากันเดียว
เรื่อง เรื่องอะไรต้องมาจมให้อืมวันนี้คือว่าเพิ่นมาบอกไหมว่า
ฝันเอา
ให้ฝันเอาสิพ่อ
เออ
ให้ฝันเอาวันนี้
ให้ฝันเอา
วันนี้ให้ฝันเอาเพิ่นสิบ่มาบอก
บ่แน่เดี๋ยวก็
เด้ว่าแน่เนาะ
มันก็บ้าหยอกอยู่
แต่ว่าที่แรกๆเพิ่นบอกว่าให้ฝันเอาในวันนี้
เออ แมน
ให้ฝันเอา แล้วแต่วาสนาไฟมัน
แมนมันก่อนก็ว่าเด้
ฟังกันเด้อว่า
ในวาสนาไปมันเด้มันวางสิ
อืม
อันที่ไอ้ตรงหลายก็สิตรงเป๊ะโพดก็คือสิบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเราสมควรก็สิติดเปรียบเทียบไปจังซี่เนาะ
ความหมายเนาะพ่อเนาะ
อ่า
แต่ผู้ที่มีวาสนากตีได้ก็มีโชคไป
เออ เห็นบ่ช่วง4647บ่
ครับ
เพิ่นให้เห็นรถแจดิน นี่แหละทำมาหากิน
อืมอืมอืม
มันก็ซี้ใส่ทะเบียนรถก็4647บ่หั่น
อืม FC ก็ไปมักอันหกสามเนาะ
อืม
คือดวงเขาไปอย่างหนึ่งก็เลยคิดว่าเออให้เป็นลักษณะนี้เขาเสียวตามความพอดีกว่าว่าร้อยสิบว่าสิว่าตีซอย
บ่ตี
เฮามาหลายๆบัดนี้เฮาถึงจับประเด็นว่าเฮาเพิ่นให้เฮาตีงวดก่อนเฮาตีไปลักษณะใด
ครับ
คันมาดูๆบัดเฮาสิจับออกได้ว่าเพิ่นสิไปจั่งใดมาจั่งใด
อืมอืมอย่างนี้พอผมก็ขึ้นสั่นละ
แม่น
บางทีมันก็ต้องใส่เวลาปรับใส่กันเนาะ
แม่นแต่เพิ่นว่าเนาะของเก่าเฮาก็ยังหนีของเก่าเนาะ
ผมบอกว่าข้อเก่าเลยเก่าคักล่ะแต่ว่าผมปัญหาคือ
อ่า
ผมไม่ได้เอาสองใส่ซื่อ
ไปมานอนคิดนี่หามันเป็นไดน้อมันคือจังมาจั่งซี้เด้
อืม
ก็เพิ่นบอกเนาะเพิ่นบอกกันเนาะ
ครับอ๋อแสดงว่างวดนี้เพิ่นบอกพ่อว่าให้
ให้ฝันเอาอืม
พ่อฝันเอา วันนี้พ่อฝันเลยครับบัดนี้
ฝันเห็นแต่คนตายแล้วคนตายแล้วตายอีกเนี่ย
มีศูนย์เนาะ
อืม
ผู้ตายไปแล้วนั่นคือข่อยฝันเห็นเพิ่นก็ขี่รถไปน้ำกันสิแหม
ครับ
มันสิรถบ่
พอเห็นพอเห็นทะเบียนรถบ่
อ๋อ บ่ว่าเป็นรถบัสมันสิรถเตี๋ยว
อืมเป็นรถบ้าน
อืม
แต่ว่าผู้นี้พอรู้จักดี
จักดี เพราะว่าข่อยไปอยู่นำเขาเจ้าสมัยเด็กน้อยมันเป็น
ครับ
ทุกข์กันบ่ข่อยจกเขาวัดกินเด้
อืม
จกเขาวัดใส่เอาข้าวบาทนี่แหละเงินสองบาทไปขออยู่วัดเลี้ยงน้องสามคนจนใหญ่พุ่นเด้
ว่า
บาดนี้บาดนี้เขาบ่มีหน้าให้กินบ่ไปอยู่นำเขาเจ้าไปเฮ็ดนา นำเขาเจ้าเขาเจ้าให้ปีละ50ถังสิแหม
สมัยก่อนเนาะพ่อ
เออพ่อใหญ่นี่เพิ่นก็เป็นบ่าวแม่นบ่
อืม
ข้อยก็เด็กน้อยหนึงก็อยู่ปหกบ่จบซ้ำดอกครูว่าผู้ใดยากจนออกโรงเรียนก็ได้เด้อก็ออกโรงเรียนมาอยู่กับเจ้าเลี้ยงควายเลี้ยงหยังไถนาก็เจ้าเนาะเด็กน้อยกี่ปหกได้งานได้เป็นดิ
ครับ
ซุนี้ปหกเฮ็ดงานเป็นบ่ซุมื้อนี่
ว่า
บ่เด็กน้อยมันบ่เฮ็ดเวียก
บ่เลย แม่นได้เข้าปีละ53เงินให้แต่กี้สมัยก่อนบ่
อืมอาชีพสร้างเลี้ยงน้องค้าเฮ็ดเวียกน่ะ
เออ หามาให้ครอบครัวนี่ล่ะค่อย แม่ป่วยไปผ่าตัดอยู่โรงพยาบาลก็นวลบ่
ครับ
ข่อยจกเขาวัด ให้น้องกินก่อนไปโรงเรียน
อืม
เลี้ยงน้องสามคนปลาแฝดผู้หนึ่งแมันบ่
ครับ
แล้วก็เบิ่งหนึ่งบ่แฝดแล้วก็ป๋องป๋องหนึ่งกินอยู่สามมื้อน่ะ
ปาด
แต่กี้ก็ลำบาก
ได้กี่ป๋องได้เจ็ดบาท
บ่แต่กี้ก็ลำบากอยู่เดะเนาะ
แม่น เอาเงินสองบาทเป็นนั่งถ่าพระอยู่หน้าประตูของบ่คนมากก็ไปอุ้มบาทน้ำเพิ่นยามก็บูชาเอาเงินสองบาทให้เพิ่นเพิ่นก็เอาขึ้นให้เขา
อืม อืม
เขาก็ใส่ข้าวแพร่ดามมาให้น้องกิน จังไปโรงเรียนได้บัดนี้
อืม
เสียผาไว้นุ่งดีดอกกู้แจกจังไดนุ่ง
ครับ
จนว่าบ่ได้เมียอยู่บ้านมันแล้ว จนเขาว่าโอ้ยเฮียนห่างมันจังไดเฮียนหกเสาเนาะเสาซ้ำนี่นี่น้อยนี่
อืม
เสาไม่จริงเนาะ
ถือว่าชีวิตเริ่มต้นขวากน้ำเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อืมถึงเลยเห็นเฮาสู่เนาะซุมื้อเนาะพ่อเนาะ
ก็เลยว่าจั่งไดกูสิมีหาคือกับเจ้าก็บุญส่งมากับเจ้าเฒ่าแก่ก็มาบ่อยู่นำ
ครับ
มื้อละ30บาทแม่นบ่ให้งาน
ครับ
ก็ได้ส่งมาบ้านก็ซื้อกล้วยให้พ่อซื้อหยังให้หน้าท้องก็ซื้อเอาดินี่
ครับ
ซื้อต่อจากลุงนี่นี่
อืมบ่แม่นน้ำมูลเนาะพ่อเนาะน้าติดต่อ
เออซื้อต่อจากลุงก็ว่ามูลก็ได้เขาเจ้าก็บ่ให้เขาเจ้า สมัยตะกี้บัดนี้
ไปซื้อ
เงินหมื่นหนึ่งมันบ่แม่นน้อยเด้สมัยตะกี้ถ้าเป็นเด็กน้อย
ปาดแม่นเนาะครับอืม
เฒ่าแก่ว่าอยากได้หลายปานใดบอกกูแต่ว่ามึงอย่าหนีจากกูเขาว่า
อืมซื้อให้เลยนี่
ก็เอาเงินมาซื้อเอา7,000โอน4,000
อืมก็ไปเงินหมื่นมาหน่อยเนาะ
แม่น
เอาบัดนี้พ่อเห็นคนตายนี่ ไปนำเพิ่นนี่พ่อตีจั่งใด
คนตายก็สิศูนย์ตัวเนาะ
ครับ
ผู้ชายแหม
ครับ
ผู้ชายกับผู้ชายฝันก็สิหกตัวผู้ชายนำหกเนาะเพิ่นว่า
ครับอืม
มันสิรถติขี่รถสิมาหาศูนย์ติไม่จังไดก็
อืม เออ โอ้
มันก็บ่แน่ชัดเนาะ
ครับ
มันก็มีแต่บอกว่ามึงฝันเอา
เพิ่นว่าจั่งซี้
เออ
บัดนี้พอเลยฝันเห็นอ้ายรุ่นพี่ที่เพิ่นตายไปแล้ว
แม่น
ขี่รถไปนำกันในรถบัส
ขี่รถมันก็ในรถบัส
เพิ่นว่าจั่งใดว่าผู้ตายครับ
บ่ปากนำเฮาดิ
บ่ปากมันมีแต่ไปนำกันซื่อ
แม่นแต่เห็น
เลยตื่นบ่พอบัดแล้วเนาะ
ก็พูดก็ตื่นขึ้นมาเช้าแหล้วมีแต่ช่วงเราสิตื่นโลดนี่ฝันเห็นแนวจั่งซี้
อืมบ่
ฝันเราสิแจ้ง
โอ้ เอาไง
แม่น
ว่า
ในความฝันน่ะก็มีแต่ขี่ไปนำเพิ่นซื่อๆทะเบียนรถก็ไว้จัก
แม่น บ่แต่ว่าเป็นรถบัส
อืมตัวรถบัสเนาะ
อืมคนผู้ขับนั่นคนสุรินทร์เคยขับรถนำกันพุ่นน่ะผู้ขับรถแต่ว่าผู้นี้ไปนำกันบัดนี้
ครับผม อืม วันนี้พอก็เริ่มมาตีว่าคนตายเนี่ยอาจจะเป็นหกศูนย์
หกศูนย์
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์พอขี่รถ
ครับผมอ๋อรถเนาะ
แมน
สี่ศูนย์มาใส่พอคนตายบ่
สี่ศูนย์ก็ในน้ำคือเก่าเพิ่นว่า
อ๋อ
แต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้แม่นบ่ล่ะ
ครับ
อันนี้ขามห้าศูนย์ไปมันก็สิออกขามคือสองสี่หั่นแหล้ว
เออก็เลยตีสี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์นาะพอเนาะ
แม่นเฮากัดตีไว้ซะก่อน
กันไว้เก้าศูนย์นาะพอเนาะ
แม่น
เก้าเก้าตัวเดียว
อายุคนตายนี่เท่าไหร่พอ
ห้าสิบสามปี
เกิดพศ
สองพันห้าร้อย
อืมเราก็ตายหลายปีเนาะพอเนาะ
แม่นตาย
คืออายุตอนตายหายุสามเนาะ
แม่นครับ
เอาตามนี้เด้อนะครับ
ห้าสิบสามปี
พอพูดก็ให้มาเนาะภูมิเจ้าที่บอกว่างวดนี้ฝันเอาเพิ่นว่าจั่งซั่นนะครับ บอกว่าให้พ่อฝันเอานะงวดนี้
แม่น
พ่อก็เลยฝันจังซี่ล่ะฝันเห็นคนตายรู้จักกันดีนะครับขี่รถบัสไปน้ำกัน ผู้ตายก็บ่ได้ว่าจังไดเนาะพ่อเนาะ
บ่ว่า
อืมฝันคนที่แจ้งนะครับขี่ไปนำกันซื่อๆครับทะเบียนรถก็ไม่จัก
เดี๋ยวเบิ่งเฮาก็บ่เหลียวเบิ่งเนาะ บ่จัก
ก็เริ่มพอแล้วว่า คนตายตีหกศูนย์
ตีศูนย์ผู้ชายฝันเป็นหก
อืม ครับ วันนี้
เว้าให้เว้าให้เขาเจ้าฟังนี่นี่
ครับ วันนี้รถแต้มหนึ่ง
รถแต้มหนึงพอขี่รถ
ก็เลยหาศูนย์
แม่น
ก็เลยว่าอันน้ำคนตายกับสี่ศูนย์น้ำกัน
เออกันไว้ก็ได้
กันไว้นะครับเนาะกันเก้าศูนย์อายุคนตายหาสิบสามปีเด้อนะครับพ่อสอเกิดกับสองพันห้าร้อยเด้อนะครับ ตามนี้เนาะพอเนาะ
แม่น
เดี๋ยวจังใดต้องมาตามคนสุดท้ายทีนึงเนาะ
แม่นของผู้ไทยที่หนึงก็เที่ยวเพิ่นมาเอาเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็ย่างกายเฮาน่ะคนยิงลูกนั่น
เออเออคุณคิดดูนะพอเนาะเนาะที่แรกว่าสิว่าซื่อๆเนาะ
แม่น
ได้บัตรสินั่นถ้าได้บอกอย่างคือคืบเลยอืมโอ้ยเพิ่นเว้าหลอนให้เด้พุ่มเจ้าที่ก็ได้ ได้ออกแล้วว้ายสร้างกูก็เห็น
สร้างกูก็เห็นสองหัวมึงยังเห็นสามหัวหม้องใดเพิ่นว่า
สองหัวหนึ่ง เออเพิ่นน่ะเพิ่นบอกว่านั่นเนาะ
โอ้ยเขียนสองหัวหมายถึงว่าสองสี่เด้อเนาะ
สร้างกับ
แม่นสร้าง
สร้างกับ
บ่ซี่กับเก้า
สร้างเออ
เออบ่สี่กับเก้าก็บอกถูกทั้งบนทั้งล่างจ้ะ
มีเท่านั้น
มันก็ข้องเก่ามันก็สิข้องเก่าก็มามาถึงสามตัวเนาะ
สองสี่สองเก้า
มาน้ำคนบ่ดี
อ่า
มันคือวาสนาเนาะพอเนาะ
มันว่าวัฒนาไปมันมันก็วางซี่แหม
อืมอืมอืมมันก็ตรงนี้
คือจะเงาเอากันลากันไม่ได้จับให้เป็นโลกเลขตรงๆมาหลายคนก็จะไปเฮ็ดเวียกงานคือมันว่าล่ะเนาะ
อืมอืมอืมครับก็ต้องให้ผู้ใดมีดวงมีวาสนา
แม่น
ถือๆเอาเนาะอันนี้ก็เตียวเด้อพี่น้องเด้อ FC เนาะ
อ่า
วันนี้คุณพ่อก็ฝันได้ขี่รถกับคนตาย รู้จักกันดีสมัยนั้นเพิ่นเป็นหนุ่มพ่อเป็นเด็กน้อย
แม่น
ก็เคยอยู่เคยกินนำเพิ่น
แม่นเคยอยู่เคยกินนำกับเจ้า
ก็เลยจำได้เบิดว่าเพิ่นตายอายุเท่าใดพศใด
แม่น
แต่ว่าทีเนี้ยพอขี่รถบัสนำกันเนี่ยพ่อก็เลยตีว่าคนตายนี่ เป็นศูนย์
เป็นศูนย์ผู้ชายฝันน้ำหก
คนฝันน้ำหกเออ ครับก็เลย
มันขี่รถมัน
ครับก็เลยลดน้ำแต้มหนึ่ง
มันก็สิ แม่น
เป็นหกศูนย์ห้าศูนย์
เออ
สี่ศูนย์เนาะกันเก้าศูนย์
ศูนย์นี่มันลดบ่ได้มันหมดแล้วเนาะ
ครับ อายุคนตายก็ ห้าสาม
แม่น
พศเกิดสองพันสองพันห้าร้อยนะครับตามนี้เด้อนะครับ
เออคันเฮาลดออกก็สิเหลือ50ว่าหั่น
ครับอ่าตามนี้เด้อนะครับ
อันมันก็ใกล้ใกล้ใกล้กันหมดเนาะ
ครับโอ้ผมจะทีเพิ่นก็คักอีหลีเด้แม่นอีหลีอยู่นี่
เพิ่นนั่นอยู่ดิมันใจดีก็รอเด้อนี่แต่
ยอมรับเพิ่นอยู่ เด้
เฮาเองเอานำเพิ่นบ่เป็นซื่อๆ
อืมเอาเป็นเนาะพอเนาะเริ่มวาสนาเด้อค่อยจูนกันพอมาดูๆเดี๋ยวกะ
เอา คิงลุก
นั่นได้รับจริงแล้ว มาดูดูนะรับรู้แล้ว มาดูดูเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็เริ่มจูนของเพิ่นได้เดี๋ยวเริ่มปรับปรุงได้
เพราะว่าบ่ บ่เคยขอหวยขอเบอร์นำเพิ่นจักเที่ย
เราก็เริ่มจับจุดได้บัดนี้
อืมครับเอาก็ขอให้พี่น้อง
มาอยู่นี่
FC นี่เด้อพอเด้อ
แม่นครับ
พ่อได้เฮ็ดได้สร้างพ่อได้มาซอยพ่อจุนเจียเนาะ
เออ เรื่องวาสนาไผมันคือเฮานั่นล่ะ
อืมครับทางหมอรวยก็สิมาเป็นสะพานบุญให้เพราะผมจำได้คำแรกที่พ่อว่ากับผมเห็นกัน เพราะว่าภูมิเจ้าที่เพิ่นอยากให้มาแบ่งปัน
เออโปรดภายไป
อยากให้ อยากให้โปรดภัยนะ
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าเออหมอรวยก็พอมีบุญวาสนาต่อกัน เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดให้มาพอกันนะมันบ่มีหยังบังเอิญเด้เพิ่นว่าในโลกนี้
แม่น
คนเฮาสิพอกันได้ต้องมีบุญวาสนาพอกันเนาะพอก็จำคำพอได้แล้วบอกว่าเอ้าเพิ่นบอกให้โปรดให้ภายแต่ว่าพอให้โปรดภายไหนพอบ่เป็นคนรวย
แม่นบ่มีเงิน
เราจะใส่มาเป็นโปรดคนก็เลยมาคือพ่อผมเลยพ่อพอเขาบอกนั่นเว้าเรื่องเรียนนำกันเฮ้ยแสดงว่าเพิ่นให้โปรดภายเลี้ยงเลขเลี้ยงเบอร์นี่ล่ะเพราะว่าซั่นดอกก็เลยเดี๋ยวก็จะได้มาสัมภาษณ์กันเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
อืม
แต่ว่าเฮาก็ค่อยๆจับจุดไปเดี๋ยวก็ฮอดมือเฮาก็โป้งเองเนาะพ่อเนาะ
เดี๋ยว แม่นเดี๋ยวตีเป็นคือเขาเจ้าซุมเขาเจ้า
อืมครับ
ถูกหลายๆฝันดีๆเนาะ
ครับ อันนี้เฮาเฮาก็เริ่มใหม่
เราก็ตีว่าเป็นเนาะ
แม่น
เฮาก็เริ่มใหม่กำลังทันได้แตกฉานวันใด
แต่บ่ฝันก็บ่แม่นเซียนเลขบัดนี้
เออ ว่าเล่นเลขครับอยู่วะ
บ่บ่ซื้อเที่ย
ผู้ฝันก็บ่ซื้อจักเที่ยเนาะ
อืมคนตายขี่รถบ้าน
เขาเจ้าเขาเจ้าถามเด้ว่าหั่นถูกหลายปานใดถูกหยังซั่นดอก
อืม รถ
ผู้หนึ่งมันว่าเจ้าสิไปถามหม้องใดเลาบ่ซื้อเลขว่าซั่น
ผู้บ่ซื้อก็บ่ซื้อเดะเนาะบ่ซื้อเลย
เจ้ อืม
มันเป็นจั่งใดมันใจบ่เอานำเลขเดะ
มันเป็นบ่มัน
อืม
แต่ว่าบอกได้
ครับครับเอามารวยก็จะมาเป็นสะพานบุญให้คือเก่านะแม่ตุ้ยเนาะอืมก็ขอรบกวนพ่อแน่ล่ะเพราะว่า
ค่ะ
FC เพิ่นก็ว่าพอฝันแม่นอีหลีอยากได้ เดี๋ยว FC เพิ่นมีดวงเพิ่นมีโชควาสนาคงจะได้ซอยพอขึ้นดอกเนาะ
ค่ะ
ก็ FC มารวยก็ขอเป็นสะพานบุญให้
อืมก็ให้เพิ่นถือให้เพิ่นมีอยู่มีกินก็ดีใจแล้ว
ค่ะ
เออดีใจเนาะพ่อเนาะ
ล่ะโปรดภัยภัยมาเพิ่นว่าหั่นบ่หั่น
ค่ะ
ครับผม
เราก็รับจ้างกินไปจั่งซี้ล่ะ
อืม
อืมมันเราบ่บ่อดบ่อยากดอก
ก็ก็ดีเนาะพ่อเนาะ
แม่นบ่รวยดอกแต่บ่ขาดมือจักเที่ยอิหยังก็ได้
อืม อืมคุณวาสนา
ค่ะพออยู่พอกินว่าติ
แม่น
ครับ
เราบ่ต้องรวยดอกลำบากคร้านเฮ็ดพินัยกรรมให้ลูกเนาะ
โอ้มี FC พ่อสิพ่ออ้าเดี๋ยวผู้เพิ่นฝันแม่นเด้อ
เขาเจ้าเบิ่งใน
อา อยู่หนองศรีโอ้คนดังมาแล้วซั่นเอาดังแนวใดก็เลยว่าจั่งซี้
เออ
สิเก่งสิมันคือจั่งเป็นหมอบอกเลขถึงมาอ้าวบ่ได้เป็นหมอบอกเลขนี่เดี๋ยวนี้ซั่นดอกเพิ่นไปหาเพิ่นถามคุยกันถือกันเพิ่นก็เลยบอก
เออ ครับ
ก็เลยเว้ากันซื่อๆซั่น
บอกกันเนาะก็คือธรรมดาเด้อนะครับอย่าไปคิดว่าจั่งซั้นเด้อนะ
แม่น
เพราะว่าทางเฮานี่ก็หาแนวทางเนาะ
ค่ะ
แม่น
เพิ่นฟันนี่เฮาก็แบ่งปันไป อืม
คันวาสนามันมีเห็นมันตัวถือกันตัวมันบ่หั่น
ครับถือตัวนะครับเนาะ
เออจั่งเรา
มันก็ซ้ำมาจับมือซื้อได้วันวันๆเพิ่นก็บอกของเก่าคำว่าของเก่าคือตัวเก่าเด้
เอาบ่เป็นเนาะ
แต่ว่าปัญหาหมอรวยคิดว่ารอบมันซื้อ
คน คนเอาบ่เป็นก็
หมอรวยก็อ่านซะ46ซะบ่เอาสองมาใส่ซะ
ของเก่าก็หมายถึงตัวเก่าติตัด
เทิง เพิ่
อืม
เอาเลย
นเออคันว่าสิว่าก็ว่าตัวเก่าเนาะ
ผมมั่นใจคำว่าตัวเก่าคือของเก่าเด้อเพราะตัวเก่าเลยล่ะ
ของเก่าคือตัวเก่า
แต่ว่าปัญหาของผมพลาดตรงว่าผมบ่ยอมเอาสองมาใส่ ผมตัดเหลือแค่สองตัว
เราจับบ่เป็น
อืมเขาจับว่าเปลี่ยน
สองสี่หกแม่นบ่
เมื่อไหร่จะรู้แล้วบัดเนี่ยเขาว่าของเก่านี่คือสามตัวคือสามตัวเลยสองตัวคือสองตัวเขามาตัดเหรียญในชุดนั้นพอเนาะพอเนาะ
เห็นเขาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะเขาว่าคือบ่ตัดตัวหน้ามาเอาสองตัวหลังเพิ่นว่า
อืม เพราะว่า
มาตัดตัวหนาวสองตัวหลังนั่นไดเนาะสมมุติเจ้าเล่นเป็นเนาะ
อืม ตัดตัวหน้าเอาสองตัวหลัง
เออตัวหนามาใส่
หมายถึงว่า
มาใส่สองใส่หกสิไหม
สองสี่หก
อืม
เอาแต่สี่หกสองสี่ทางหน้าบ่เอาจั่งซี้
อืมห้องกันสั้นเก่งมาเลยเนาะเอา
ค่ะ
วันนี้แกมือใหม่เดี๋ยวมาตามอีกทีหนึ่งคนสุดท้ายเนาะ
แม่น ครับ
เอาขอบคุณพอหลายๆครับเด้อ
ครับผม
ค่ะ
ที่แบ่งปันลูกหลาน